สวัสดี สวัสดีครับ ที่คลิปแล้วผมบอกไปว่าผมจะมาเล่นพิกกี้กันนะครับ เราก็มาเล่นพิกกี้กันเทเลย เราจะมาเล่นกัน โอ้คนเล่นน้อยมาก สามคนเอง น้อยมาก สุดๆ ท่านผู้ชมน้อยมาก น้อยมากอะครับท่านผู้ชม เราจะเอาเป็นบ้านนะครับ ผมจะเลือกเป็นบอทนะ อยากเล่นเป็นบอทอะ บอทนี่จะไอ้นี่ เฮาส์บอกแล้ว บอท เพราะบอทมันได้นี่ง่ายนะครับท่านผู้ชม <coughs> ช่วงนี้โควิด สิบเก้า เยอะนะครับ คุณทุกคนก็หมั่นล้างมือเยอะๆ ห้ามออกไปไหนครับ อันนี้อยู่บ้าน ผมไม่ค่อยออกไปไหน ผมไม่ค่อยกล้า ขนาดแม่บอกว่าไปตลาดกันไหมพิก ผมยังไม่บอกบอกว่ายังไม่กล้าไปเลย อุ้ย โดน โดนทุบ โดนทุบ โอเค โอ้ไม่นะเพื่อน เพื่อน ฟังที่กูพูดไหมเนี่ย เดี๋ยวเราจะไป เข้าตรงนี้เลยนะครับ เพื่อนเข้าไปในนั้น เข้าไปในนั้นเร็วๆ อ่ะเพื่อนเจอกุญแจม่วง กุญแจม่วง เดี๋ยวเราหา มีอะไรแถวนี้ไหม ไม่มี ไม่มีอะไรเลย จังหวะนี้ครับ เฮ้ย เราเจอเฟือง สุดยอด อ้าว จังหวะเนี้ย อุ้ย อุ้ยเพื่อน หมูวิ่งไล่ตามเป็นแบบ อุ้ย อุ้ย เฟืองอยู่ข้างหลังครับ แต่ที่มันไม่ได้อยู่ข้างหลังนะ มันน่าจะเป็น เดี๋ยวเราไปอยู่ข้างดูข้างบนดีกว่าครับ ว่ามันมีอะไรไหม หาไม้ กุญแจแดง แล้วตายแล้วเพื่อนโดนไปหนึ่งลาย เพื่อนลงมาเร็ว โอเค สวย มาเลย เจ้าหมู อันนี้กุญแจเขียวได้แล้ว เยี่ยมเพื่อน เยี่ยมเยี่ยม ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป หา อุ้ย ทุกคนเห็นที่ผมเห็นไหม มันมี <laughs> มันมีหมูอยู่ท่านผู้ชม หาหา สวยแล้วไง มีคนโดนตีแล้ว มันไม่มีให้ไปแล้ว เดี๋ยว ลง โอ้โห ตีรัวๆ แบบน่าสงสาร เฮ้ย โอ้โห เรียบร้อย เพื่อนโดนเรียบร้อยครับ เราไม่เจออะไรเลย มีแต่ โอ้ย ตายแล้ว เอา มันจะรอด จะไปไหน อู้ ฉลาด ฉลาด หมูจอมฉลาดครับ วิ่งขึ้นไปเลย อุ้ย ทำไมคนเยอะกว่าเดิมอีก อืม เอาได้ไม้แล้ว เยี่ยม เพื่อน โอเค สีแดง คิ คิ โค้ด สวย โค้ด ไม่มี อุ้ย หมูมาพอดี อ๋อ มันไปเอ็นแล้ว กุญแจสีม่วง มา และเราต้องใช้กุญแจสีม่วงในการเปิด เปิดไอ้นี่ เพื่อเอากุญแจ เพื่อเอาปืน อ้าว ทำไมปืนหยิบไม่ได้นะ อ้าว เอากุญแจมา และเอากระสุนมา สวย เราจะไปยิงหมูครับ เจ้าหมู แกอยู่ไหน มาให้ฉันฆ่าสักดีๆ มามามาจังหวะเนี้ย เอายิงไม่โดน ยิงไม่โดน ตายแล้ว ตายแล้ว อ่ะลูกกระสุนหมดอีก สวยพี่สวย ข้างล่างมีกุญแจขาวอยู่จำได้ นี่ไง อ้าวบลูคีอ๋อใช้ไปแล้ว และกุญแจเนี่ยล่ะ เก็บกระสุน ไป ป้าม ในนั้น โอเค กุญแจขาว กุญแจส้มเรายังไม่ได้ครับ เอามาคนเยอะขึ้นอ่ะงงอ่ะ เอามาแล้ว ไม่ฉัน ยิงซะดีๆตายไปวู้ โดนไปซะ เจ้าหมู หน้าย่น มันเปิดไปแล้วเพื่อนมันไม่ได้แล้ว คือหมูตาย ตอนนี้หมูชักกระตุกมากครับ ไขควง เอามานี่เลย อาจจะ ไอ้นี่แล้ว ทำมานี่ยัง จังหวะนี้เราเดิน ลงไปป๊าบ เปิดแล้วเหลือกุญแจ กุญแจส้ม กุญแจส้มหายไปไหนเนี่ย ต้องหาเฟืองอะท่านผู้ชม ตอนนี้ไม่เจอเฟืองเลยครับ เฟืองเฟืองเฟือง เฟืองเฟือง เฟืองอยู่ใครอะ โอเค ได้แล้ว นี่คือกระสุน อ้าว โอ้ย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 ตายแล้วตาย ถ้าเราวิ่งวิ่งเร็วเกินไปครับ หมูจะตามไม่ได้ ตอนนี้กุญแจขาวหายครับ หายแบบจริงๆ เอ้า เพื่อน เปิดยัง เปิดแล้ว อุ้ย จังหวะนี้แหละ วิ่ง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 ท่านผู้ชมวิ่ง bye bye นะเจ้าหมู วู้ฮู้ จุกรูจุกรูครับ จุกรู โอเคสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อน มันสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อน บ๊ายบาย วู้ฮู้